Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับครีมแล้วที่ครีมนะคะ วันนี้ครีมจะมาแต่งหน้าตามยุนอา Girl Generation นะคะ ใน MV เพลง Forever One นะคะครีมจะแต่งออกมาเป็นลุคไหนนะคะ ก็คงจะได้เห็นไปแล้วนะ ในปกคลิปก็คือจริงๆอะครีมอยากแต่งแบบหลายลุคแล้วก็ของหลายคนมากๆเลย แต่ว่าครีมก็เลยเลือกมาแค่ลุคนี้ลุคเดียวนะ ก่อนจะไปดูนะคะว่าลุคนี้ครีมจะแต่งแบบไหนก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครีมด้วยนะคะ เดี๋ยวครีมจะขอแวะไปทำผมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะครีมจะใช้เป็นอันนี้นะคะของ Merlesca Dewy Skin ตัวนี้นะคะ มันจะให้งานผิวที่แบบเกาหลีมาก แล้วก็แบบเบลอรูขุมขนนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นบำรุงผิวกันแดด primer นะคะ แล้วก็รองพื้นได้เลย จะใช้ตัวนี้เป็น primer ก่อนหรือว่าจะใช้แทนแบบพวก รองพื้น cushion อะไรแบบนี้เลยก็ได้นะคิดจะใช้แบบตัวนี้ตัวเดียวเลย ตัวนี้นะคะ เนื้อมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะ แต่พอเราเกลี่ยไปเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเนื้อนะคะ มันก็จะกลืนไปกับผิวเลย ลงงานผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ผิวประมาณนี้เลย แล้วต่อไปนะคะคิมก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะของ Maybelline ตัวนี้ เป็น Maybelline Fit Me นะคะ Contour นะคะคิมก็ใช้เป็นอันนี้นะคะของ Pink Flash เป็นดูโอนะคะ ก็คือจะมีไฮไลท์กับ contour ในแท่งเดียวนะ คิมก็จะค่อยๆเอามือนะคะ tap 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 ลงไปตรงจมูกเนาะ เพราะคิมเคยแบบทาลงไปแล้ว แล้วคิมรู้สึกว่าแบบ มันเปื้อนไปข้างๆ มันแบบไม่ค่อยสวยนะคะ ก็เลยจะเอาเป็นมือ tap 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 แบบนี้เอานะคะ แล้วก็จะใช้เป็นไฮไลท์ของแท่งเดิมนะคะ ด้านนี้ ก็จะค่อยๆแต้มๆ แล้วก็ทาๆไปนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะคิมก็จะมาเขียนคิ้วนะคะคิมจะใช้เป็นอันนี้นะคะของ The Balm จริงๆมันเป็นแบบ bronzer นะคะ แต่ว่าเราจะเอามาเขียนคิ้วเนาะ เพราะว่าคิ้วเขานะคะจะมีความออกแบบโทนนี้นะ คิมก็เลยเลือกเอาอันนี้มาเขียน แล้วก็แบบคิ้วก็จะไม่ได้แบบมีความแบบคมหรืออะไรมากค่ะ ก็จะเน้นเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะ ก็วาดไปตามทรงคิ้วเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทาตากันต่อนะคะ ครีมจะใช้เป็นของ E2D นะคะ เป็นอันนี้ แล้วครีมก็ใช้อีกอันนึงนะคะ เป็นของ Nari Everyday Nude Palette นะคะ ก็คือใครที่แบบเป็นมือใหม่นะคะ ก็คือแบบครีมแนะนำให้ซื้อตัวนี้นะคะ เพราะว่าสีมันแบบมีครบนะคะ แล้วก็แบบ pigment สีแน่นนะ ต่อมานะคะเราก็ใช้เป็นสีเหลืองนะ แล้วก็ทา glitter แต่จริงๆ ถ้าใครมี glitter สีเหลืองนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย แต่ว่าของครีมนะคะไม่มีก็เลยจะมาแบบ adapt เอานะคะ ว่าเราจะมาทาเป็นอายแชโดว์ก่อนนะคะ อันนี้เป็นของจีนนะคะ ทุกคนราคาแบบไม่ถึง100มั้ง ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวครีมจะแปะไว้ให้ตรง description box เหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวครีมจะมาทา glitter ต่อทับที่สีเหลืองที่ครีมทาลงไปนะ นี่นะคะพอวาดสีเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นด้านนี้นะคะ สีขาวนี้ของ Pink Flash นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 05 นะ สีขาวฝั่งนี้นะคะ มันก็จะมีความแบบเม็ดใหญ่ๆนะคะ คล้ายๆกับที่เขาทาเลย แล้วก็จะค่อยๆแต้มนะคะ ทับตรงแบบสีเหลืองไป แล้วคิมก็จะเอาสีเหลืองนะคะ มาทับอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อความแบบชัดเจน แต่ว่าสีเหลืองของครีมนะคะ มันจะไม่ได้แบบสีเหลืองเหมือนอย่างตัวอย่างที่เราเอามาที่อยากแบบแต่งตามเนาะ เราก็ไม่เป็นไร เราก็เอาเท่าที่เรามีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดัดขนตาปัดมาสคาร่านะ มาสคาร่าวันนี้ครีมใช้เป็นของ Brow It นะ ตัวนี้จะมี2หัวนะคะ เป็นด้านหัวใหญ่กับหัวเล็ก หัวใหญ่ก็จะเป็นหัวประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะใช้แหนบนะคะในการจัดช่อ งานตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วต่อมานะคะ เราก็จะมาปัดแก้มกัน แต่ว่าลุคนี้นะคะ เขาจะปัดแก้มแบบอ่อนมากๆนะคะ ครีมก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะของ Pink Flash มันจะสีออกแบบส้มๆหน่อยนะคะ ครีมรู้สึกว่าอันนี้นะคะ มันแบบปัดแล้วแบบธรรมชาติมากนะคะ แบบอ่อนๆเนาะ มันไม่ค่อยเข้มตามที่เราอยากได้เลย ครีมก็จะปัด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 ไปนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบใน MV เขาจะแบบไม่ได้แบบ เข้มมากนะแทบไม่มีสีแก้มเลยอะทุกคน แต่ว่าเรามองๆแล้วมันก็เติมหน่อยละกัน ให้มัน พอประมาณนี้ก็พอนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือปากนะ ครีมจะใช้เป็นอันนี้นะคะ เป็นของ Merlesca แบบซองนะ อันนี้ก็คือแบบดีมากทุกคน มันสวยมากนะคะ ครีมใช้เป็นเบอร์ 04 นะคะ Pumpkin แล้วครีมก็ใช้เป็นกอสีออกแบบชมพูชมพูนะคะ เป็นของ Pink Flash นะคะ เบอร์ G01 นี่นะคะ ทาแล้วมันก็จะแบบปากฉ่ำนะ ปากฉ่ำดูสุขภาพดี นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดู finish look กันอีกทีนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ